สวัสดีครับ เช้านี้นะครับผมจะพามาดู พัฒนาการของไผ่นะ ปีที่1นะครับพันธุ์ต่างๆหลังจากเข้าสู่หน้าฝนมาช่วงหนึ่ง นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ จะพามาดู ไผ่ ยักษ์น่านนะครับ ดูนะครับนี่ หน่อนี้นะครับ ออกมาแล้ว3นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับ นี่คือตัวที่2นะ ตัวที่3ครับนี่ตัวที่3ไผ่ยักษ์น่านนี่ ถือว่าออกเร็วนะครับตัวนี้ ปลูกตอน ประมาณพฤศจิกา นะครับ ผมว่า เหตุผลที่มันออกเร็วน่าจะเป็นเพราะมันใกล้น้ำนะครับนี่นะแท่งน้ำของผม เดี๋ยวก็น้ำล้นน้ำนู่นนี่นั่น นะ มีความชื้นตลอดนะออกเยอะ นะครับ ถึง3หน่อเลยนะครับเดี๋ยวหน่อที่4ก็คงตามมาอีก นะ อันนี้ไผ่ยักษ์น่านนะครับ เดี๋ยวจะไปดูไผ่อีกตัวหนึ่งที่เป็นไผ่ยักษ์เหมือนกันนะครับ นี่ใกล้ๆกันเลยผมปลูก เทียบเคียงกัน ก็คือไผ่มังกร นะของจีน นะครับ ไผ่มังกร อันนี้ก็ออก2นะครับออก2 1นะครับก็คือตัวนี้ นะ ตัวที่2ออกเพิ่งออกล่าสุดเลยนะครับเพิ่งออกมา นี่เริ่มจะ อะไรเขาเรียกบินนะครับ อันนี้ไผ่มังกรนะครับ ข้างๆกันนะครับไผ่ฟ้ามน นะครับเนี่ยไผ่ฟ้ามนอันนี้ก็ออก2เหมือนกันนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้ นะครับตัวที่2ก็คือตัวนี้ ยังไม่มีออกมาอีกนะครับ ตัวที่3ที่ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ ไผ่ซางมน นะซางมน นะ นี่ซางมนอันนี้ก็ออก2เหมือนกันนะครับ นี่ปลูกตอนกันยานะครับพวกนี้ ออก2นะครับตัวนี้ล่าสุดนะกำลังบินนะฮะ นะตัวนี้ ก็คือที่ออกก่อนนะครับ นะ ทีนี้ที่ปลูกใกล้ๆกันเลยนะครับเป็นเขตแดนตัวนี้ก็ออก1นะครับตัวนี้ เพิ่งออกเลยนะครับตัวนี้ เล็กๆเลย นะนี่ก็สร้างหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไป ใกล้ๆกัน นี่ เห็นไหมครับ มันหมูครับเนี่ย มันหมูนี่ออกดีครับไม่ต้องห่วง นะ ออกมา2แล้วครับ นะครับเนี่ยตัวนี้1เนี่ยนี่ก็2นะครับ3สินะนี่ตัวนี้ด้วยตัวก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะต้นแม่มันจริงๆก็คือแค่ตัวนี้นะครับ เรามาดูอีกใกล้ๆกัน นี่ครับมันหมูอีก นี่ นะครับ มันหมูนี่จะออกดีมากเลยนะครับ ใหญ่ นะครับ เนี่ยขึ้นสูงแล้วนะครับ นี่กันยานะครับเนี่ย ผมว่าปีหน้านี่ใหญ่แน่นะ ดูใบมันนะครับ อีกตัวหนึ่งใกล้ๆกันนะครับ นี่ไผ่หก นะครับไผ่หก ไผ่หกนี่ออกเยอะเลยนะครับพุ่มดูครับ อันนี้เพาะเมล็ดนะครับพวกนี้ เนี่ยจะเริ่มมีตัวใหญ่แล้วครับนี่คือตัวนี้นะครับตัวนี้เริ่มมีตัวใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่พูดง่ายๆจากขึ้นมาทีละเล็กๆเล็กๆนะเนื่องจากเป็นเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะสำเร็จนะครับตัวนี้ ไม่มีกลายพันธุ์ สวยด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่ใกล้ๆกันเลยผมปลูกใกล้กันเกินไปนะจะขุดออกอยู่ นะไม่รู้มันจะ ซึมหรือเปล่านะ ถ้าขุดไป เพราะทีแรกนึกว่ามันตายก็เลยปลูกทิ้งไว้นะครับ นี่คือ พัฒนาการ ออกมา 2-3 หน่อเลยนะครับตัวนี้นึกว่ามันตายนะ ตัวหนึ่งครับนี่ครับ ไผ่เลี้ยงลำนะครับมาจากสวนลุงโชคนะครับ ออกพร้อมกันเลย2หน่อตัวนี้ครับ นี่อันนี้ปลูกเมื่อตอนประมาณ ต้นปีนะออกพร้อมกัน2หน่อ นะครับฝ่าแรงมาได้ นะ2ด้านเลยนะครับเพราะตาหน่อมันอยู่2ด้านอยู่แล้วสำหรับไผ่ นะครับนี่คือ ไผ่เลี้ยงลำ ซื้อมา6ต้นนะครับนี่เพิ่งออกต้นเดียวนะ ต้นนี้มิด เชย มิดซิลีบ้านผมเรียก นะครับนี่ครับ เชย ไม่ออก5ต้นไม่ออก ออกอยู่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็มี9ดาว2สีนะครับนี่คือ9ดาว2สีต้นเล็กๆเพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ9ดาว2สี อันนี้เก้าดาวหลวง นะ ก็ออกนะเพาะเมล็ดมันก็ออกดูนะแต่มันก็ยังเล็กๆกันนะครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ อันนี้เก้าดาวหนามน้อยนะครับเก้าดาวหนามน้อย อันนี้ออกไป3ชุดแล้วนะครับ ตอนมามันก็มีแค่2นะนี่ครับตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวที่2นะครับนี่ก็เป็นจริงเป็นใบมาแล้วตัวที่3กำลังขึ้นเห็นไหมครับ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะฮะนี่ตัวนี้ กระดานหนามน้อยนะครับใหญ่ขึ้นเยอะเลย นะครับผมว่าถ้าเกิด ผ่านไป 2-3 ปีน่าจะได้ผลผลิตที่ดี นะเพราะหน่อมันใหญ่นะครับ ทีนี้เก้าดาวหนามน้อย ทีนี้มาดูเก้าดาวโคลัมเบียนะครับนี่คือเก้าดาวโคลัมเบีย ดูสิครับ อันนี้ออกมาเยอะเลยแหละฮะ นี่ครับเนี่ยไม่รู้กี่รุ่นแล้วแต่มันเป็นเมล็ดนะฮะมันก็เลย ช้าหน่อย นี่ล่าสุดตัวนี้นะครับล่าสุด นี่ ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง พัฒนาการในสู้หนามน้อยไม่ได้ผมว่านะโคลัมเบียเนี่ย นะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ มาดู อันนี้ซางหม่นยังไม่ไปไหน แล้วก็ยักษ์น่านอีกตัวหนึ่งนะครับยักษ์น่าน อันนี้ปลูกก่อนเพื่อนเลยแต่เพิ่งออก นึกว่าจะไม่ออกแล้ว เพิ่งออกหน่อเดียวนะครับแต่ออกมาทีเดียวใหญ่เลยสงสัยหมักอาหารหมักหมมอาหารไว้นาน สะสมอาหารไว้เยอะ นะออกมาทีเดียวใหญ่เลยนะครับเห็นไหม ผมนึกว่ามันจะไม่ออกแล้วทีแรก นะ เพราะตัวอื่นออกไป3หน่อตัวนี้ยังไม่ออกนะครับตัวนี้ พอออกมาทีเดียวใหญ่เลยนะครับไม่ ค่อยๆเหมือนกับที่ผ่านมา เหมือนกับต้นอื่นๆนะครับ นี่พยักน่านนะครับ ผมมี4ต้นนะอยู่อีกสวนหนึ่งตัวหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอ ก็คือเปาะแม่ตะวอ เปาะแม่ตะวอนะครับปลูกกันยา ตัวนี้ขึ้นช้าหน่อยนะครับแต่ก็ขึ้นแล้วนะครับมาหายห่วงแล้ว นะเป็นหน่อแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือไผ่หกยักษ์ นะขึ้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นแล้วนะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 พันสายพันธุ์นี่แหละที่มัน ไม่ไปไม่มานะครับ ไม่มีพัฒนาการ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับต้องศึกษากันไป นี่ไผ่เลี้ยงลายนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ยังไม่ขึ้น นะ นี่ก็ไผ่หกยักษ์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ พามาชมพัฒนาการ นะของไผ่ ที่ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะครับ นะจากที่ นึกว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ขึ้นแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ที่หลังบ้านผมก็เพาะดอกกระเจียวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก นะ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ